มาย่อหน้านี้นะครับ นี้งานวิจัยเนี่ยมันก็จะต้องไป ประเมินออกมาให้เป็นตัวเลขครับ quantifying ก็คือทำให้เห็นเป็นเชิงปริมาณเนาะ งานวิจัยนี่ก็ต้องไปทำให้เห็นเป็นตัวเลขครับว่า ผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการ เผาไหม้เนี่ยนะครับในที่อยู่อาศัยเนี่ย เอ่อ เอ่องานวิจัยที่ต้องไปศึกษาว่าผลกระทบจาก เตาเผาอุปกรณ์เผาไหม้พวกนี้เนี่ยมันมีผลยังไงเนี่ยในที่อยู่อาศัยเนี่ย อันเนี้ยมันเป็น มันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่จะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็สามารถไปหาได้ จาก ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ สามารถหาได้นะครับเพื่อที่จะใช้งานผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ย นะครับหาได้จากที่ไหนนะหาได้จากเนี่ยครับ เอาใหม่นะ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็สามารถค้นหาได้อยู่นะครับคือมีข้อมูลให้เราค้นได้เนี่ยนะเพื่อที่จะได้ดูว่าเออเราจะไปใช้ ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ย ใน อาคารพาณิชย์แล้วก็ ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอุตสาหกรรมเนี่ยยังไงครับ โอเคก็คือคือคือทั้งหมดในในหัวข้อนี้เนี่ยเราพูดถึงการใช้งาน พวกเตาเผาที่ใช้แก๊สนะครับเตาแก๊สเนี่ยในบ้านถูกไหมว่ามันเป็นประเด็นอยู่เนาะ ถ้าเราไปชวนเขา ให้ยกเลิกการใช้เตาแก๊สเพื่อ ผล ประโยชน์ทางสุขภาพทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะกระทบกับผู้มีรายได้น้อยนะครับ แต่ว่าข้อมูลของพวก อุปกรณ์ที่เป็นพวกเตาแก๊สพวกนี้เนี่ยจะไปหาได้จากไหน ไปหาได้จากวงนี้ครับ ภาคธุรกิจกับภาคอุตสาหกรรมเนาะ โอเคไหมตรงนั้นเขามี เขามีเอ่อ พวกเตาเผาหม้อต้มอะไรที่มันใช้แก๊ส เป็น เอ่อเป็นเชื้อเพลิงอยู่เนี่ยนะก็ตรงนั้นนะมันจะมีข้อมูลให้หาได้ นะก็โดยสรุปย่อหน้านี้ก็คือว่าเอ่อเรากล่าวถึงประเด็นในที่อยู่อาศัย เนาะซึ่งบางทีข้อมูลพวกเตาแก๊สพวกนี้อาจจะมีน้อย ถ้าเราอยากจะไปหาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเออไปหาในในวงนี้ได้ ไปหาในวงธุรกิจอุตสาหกรรมได้พวกนั้นเขามีใช้งานพวก เตาแก๊สพวกนี้อยู่นะครับ โอเค ก็อันนี้จบย่อหน้า จบหัวข้อ unvented combustion และการเผาไหม้ที่ มีการระบายอากาศไม่ไม่เพียงพอหรือว่าไม่มีเลยนะครับ หัวข้อถัดไปก็จะเป็นเรื่องคุณภาพ สภาพแวดล้อมภายในอาคารใน ในแง่มุมที่ว่า จะทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วเนี่ยได้ยังไงครับฟื้นฟูสถานการณ์ได้เร็วได้ยังไงนะครับ